สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวห้องนอนของเรานะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวห้องนอนของเรานะคะ อันนี้เป็นห้องนอนของเรานะคะ อันนี้เป็นที่นอนของเราแล้วก็ตรงนี้เป็นแอร์นะคะตรงนี้เป็นพัดลม แล้วส่วนนี้ก็เป็นห้องนอนสีเขียวเจอของเรานะคะ ตรงนี้เป็นโต๊ะแป้ง ส่วน ตรงนี้เป็นประตูของเรานะคะ จะเปิด ห้องน้ำ ส่วนตรงนี้เป็นห้องเปิดออกมา นี่เป็นตู้เย็นนะคะ ไม่มีอะไรกิน ขนมหาย นะคะ ตรงนี้เป็นห้องนอนของเราค่ะ นี้เป็นเสื้อผ้า ส่วนวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ